ประเทศสุดฮอตฮิตของคนไทยเที่ยวง่ายอากาศดีอาหารอร่อยต้นกำเนิดชาไข่มุกประเทศไต้หวันสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท,ท่านยินดีต้อนรับทุกๆยูเซอร์ er. ตอนนี้ค่ะขออนุญาตอัปเดตโปรแกรมไต้หวันเนาะเพราะตอนนี้โปรแกรมไต้หวันของอมอ้างมีทั้งหมดประมาณ21โปรแกรม21โปรแกรมรองรับเลยนะ ไม่ว่าจะบินตรงจากเชียงใหม่หรือบินจากกรุงเทพนะคะวันนี้แมงจะมาอัปเดตโปรแกรมทัวร์ให้ฟังแล้วก็จะมาแนะนําการเที่ยวในประเทศไต้หวันนะคะการเที่ยวในประเทศไต้หวันกับสถานที่ท่องเที่ยวและเหตุผล5าเหตุผลทําไมจะต้องไปไต้หวันด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแมงใกล้ไร้สายเที่ยววันนี้จะพาไปเที่ยวไต้หวันค่ะ กับ5้าเหตุผลน่ารักน่ารักทําไมต้องไปไต้หวันนะคะทำไมต้องไปไต้หวันนะแม่องังนะม,มีโปรแกรมรองรับตอนนี้21โปรแกรมเยอะไหมราคาเยอะไหมเยอะมากเยอะไม่ไม่ได้เยอะแต่น,นี่นะเยอะมากๆค่ะถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากเนาะโปรแกรมรองรับไต้หวันนะตอนนี้ค่ะใครมีแพลนจะไปเที่ยวไต้หวันใครบ้างคะมีแพลนจะไปเที่ยวไต้หวันสวัสดีค่ะัอดีคะ่ะของแม่อ้างนะคะไต้หวันนะคะเริ่มต้นที่ราคา 15999ค่ะ15999เนาะสวัน3คืนนะก็ไปเที่ยวไต้หวันได้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินด,ด,ดีต้อนรับสู่ช่องแมอังใกล้ไลน์สายเที่ยวสวัสดีค่ะ